โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวรันนินจานะครับที่เพิ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับเป็นเวอร์ชันเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้งานแบบ 32 บิตได้แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนหาคีย์กันเลยนะครับผม ก็กดตรงนี้นะครับ ถ้ากดแล้วมันเด้งเข้า Google Chrome ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ถ้าสมมุติใครคลิกหน้าจอแล้วมันเด้งแท็บแบบนี้นะครับ ให้เราเปิดแท็บมาแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับแบบนี้ แล้วกด continue ได้เลยนะ แล้วมันจะมาที่หน้า root lab แบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครแบบขี้เกียจทำก็ bypass ก็ได้ หรือถ้าใครจะทำก็ทำนะครับ ซึ่งถ้าจะ bypass ก็ copy แบบนี้ แล้วก็เข้ามาที่ bypass วี ไอ พี นะครับ ทำให้มันแบบโล่งๆแบบนี้นะ แล้วก็วางลงไปได้เลยนะครับ กด bypass นะ แล้วก็ทำ captcha นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ผมจะลองทำแบบเดาๆดูนะครับ โอเค ก็น่าจะได้ละ เราก็รอ bypass สักครู่นะครับ โอเค นี่ก็ได้แล้วนะครับ เรากด open ได้เลยนะ แล้วก็รอนะครับ พอได้คีย์มาแล้วก็กด copy นะครับ แล้วก็กลับเข้าไปในเกมนะครับ ถ้าใครที่มันแบบให้เข้า map ใหม่ก็เข้า map ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่คีย์ตรงนี้นะครับ กด continue นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ส่วนการรันสคริปต์นะครับผมก็ก็เอาสคริปต์มาวางใส่ได้เลยนะครับ ตรงนี้วางลงไปนะครับ รันดูนะ ปัจจุบันสคริปต์มันก็มีคีย์หลากหลายตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น C Hub นะ ก็ไม่มีคีย์แล้วก็เป็นสคริปต์ที่แบบงอกง่อยตอกต่อยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าใครที่อยากใช้ ส่วนผมจะไม่ใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย